เรื่องเล่าตะกรุดยันต์เกราะเพชรเชือกแดง มีแม่ค้าคนหนึ่งมาถวายสังฆทานกับหลวงตา100 บาท หลวงตาเลยแจกตะกรุดยันต์เกราะเพชรเชือกแดงนี้ไป แม่ค้าคนนี้มีลูกสาวอายุ 5-6 ขวบ และได้เอาตะกรุดนี้เอาไปคล้องคอลูกสาวไว้ เมื่อถึงวันลอยกระทง อีหนูลูกสาวเขาไปคลองระพีพัฒน์กับเพื่อนๆ10 กว่าคน อีหนูเขาเอาไม้สอยกระทงเพื่อจะเอาสตางค์แล้วพลาดตกลงไปในน้ำ เพื่อนๆจึงตกใจวิ่งหนีกลับไปบ้านหมด แล้วไปบอกพ่อแม่ของอีหนู พ่อแม่ก็วิ่งไปที่คลองระพีพัฒน์เจออีหนูคนนั้นหงายท้องลอยอยู่บนน้ำ พ่อกระโดดลงไปอุ้มลูก พ่อก็ดีใจทำไมลูกไม่จม ลูกก็บอกว่า พ่อไม่เห็นหรอ มีพระองค์นี้อุ้มหนูไว้ นี่พระท่านก็อุ้มหนูอยู่ กำลังส่งหนูให้พ่อ อีก10 นาทีต่อมา อีหนูคนนี้ก็กลับไปที่เดิมไปเอาสตางค์อีก หายไปครึ่งชั่วโมง ตกน้ำอีก แล้วลอยอยู่ที่เก่าอีก อีหนูก็บอกเหมือนเดิมว่า พระอุ้มไว้เลยไม่จม แม่เด็กก็เล่าให้หลวงตาฟังอย่างนี้ และพาเด็กมาหา อีหนูก็เอาตะกรุดให้หลวงตาดู แม่เขาบอกว่าไม่ยอมถอดเลย